สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Arty Ford นะครับ วันนี้ Arty จะพามาชมรถตัว Ford Ranger XLS X Hamer ครับผม เริ่มต้นที่ของแต่งชิ้นแรกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปเป็นสกู๊ปม้านะครับผม ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปสีดำนะครับ ถัดมานะครับผม ในส่วนกันชนหน้าจะเป็นกันชนหน้าเหล็ก ยี่ห้อ Hamer นะครับผม จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกข้างหน้าและไฟเลี้ยวข้างหน้าเป็น LED ให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นป้ายทะเบียนแบบพับนะครับผมสำหรับสายซิ่งเวลาขึ้นทางด่วนนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า FORD ในฉบับของ X Hamer ให้นะครับ
ถัดมาที่ล้อนะครับผมล้อด้านข้างจะใช้เป็นล้อของ JP Racing นะครับ รวมถึงตัวนี้จะใช้ยางเป็นยางของตัวโอตานินะครับผมจะขนาดอยู่ที่ 275 55 R20 จะเป็นยาง all terrain ตัวนี้จะสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับผม
ในส่วนของบันไดข้างนะครับ จะใช้บันไดข้างเหล็กของยี่ห้อ Hamer นะครับผม ในส่วนนี้จะมีกันลื่นให้นะครับ
แหลกหลังคาตัวนี้นะครับผมจะเป็นแหลกหลังคาตัว Outlander ให้นะก็จะสามารถที่ว่าบรรทุกของได้เยอะ สังเกตที่คิ้วล้อสี่ล้อนะครับผมตัวนี้จะใช้เป็นตัวคิ้วล้อของตัว Raptor มาให้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น roll bar แบบทรงปืนทรงกระบอกปืนนั่นเองนะครับ Hamer เหมือนเดิม แล้วก็ฟิล์มตัวนี้นะครับผมเราจะติดฟิล์มเป็นโซลาร์การ์ดพรีเมียมให้ครับ ด้านท้ายรถนะครับผมจะติดกันชนหลังของตัว Hamer มาให้เหมือนกันนะครับผมจะเป็นกันชนเหล็กเหมือนกันนะ ก็ตัวนี้ก็จะเว้นรูเซ็นเซอร์ไว้ให้มานะครับ รวมถึงตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าไฟถอยมาให้นะครับผมเป็นตัว LED พร้อมกันชนมาให้เลยนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือแผ่นปิดฝาท้าย FORD ครับผมลูกค้าเลือกเป็นตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับใครสนใจรถคันนี้แต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 092 ครับ 889 2242 ID Line หรือว่าลิงก์ไลน์จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม สวัสดีครับ